สวัสดีครับ ฟุตบอล อีเอฟแอล แชมเปี้ยนชิพประเทศอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สิบสาม ชาลตันแอตเลติกเสมอสวอนซีซิตี้ หนึ่งหนึ่ง สโต๊กซิตี้ชนะบริสตอลซิตี้ ห้าหนึ่ง เซาแธมป์ตันพ่ายเปรสตันนอร์ทเอนด์ ศูนย์สอง ออกซฟอร์ดยูไนเต็ดเสมอมิลวอล สองสอง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพ่ายดาร์บี้เคาน์ตี้ หนึ่งสาม วัตฟอร์ดชนะมิดเดิลสเบรอ สามศูนย์ เบอร์มิงแฮมซิตี้ชนะพอร์ตสมัต สี่ศูนย์ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สพ่ายอิปสวิชทาวน์ หนึ่งสี่ เร็กซ์แฮมชนะโคเวนทรีซิตี้ สามสอง เลสเตอร์ซิตี้พ่ายแบล็กเบิร์นโรเวอร์ ศูนย์สอง นอริชซิตี้พ่ายเฮาซิตี้ ศูนย์สอง เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ ศูนย์ศูนย์ สรุปตารางคะแนนฟุตบอล อีเอฟแอล แชมเปี้ยนชิพประเทศอังกฤษ นัดที่ สิบสอง จ่าฝูงเป็นของโคเวนทรีซิตี้มี ยี่สิบแปด คะแนน ที่ สอง เป็นมิดเดิลสเบรอมี ยี่สิบห้า คะแนน ที่ สาม เป็นสโต๊กซิตี้มี ยี่สิบสี่ คะแนน และที่ สี่ เป็นมิลวอลมี ยี่สิบสี่ คะแนน ฟุตบอล อีเอฟแอล แชมเปี้ยนชิพประเทศอังกฤษ นัดที่ สิบสี่ คืนวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายนตีสองสี่สิบห้านาที เลสเตอร์ซิตี้พบมิดเดิลสเบรอ ชาลตันแอตเลติกพบเวสต์บรอมวิชอัลเบียน บริสตอลซิตี้พบแบล็กเบิร์นโรเวอร์ส ดาร์บี้เคาน์ตี้พบฮัลซิตี้ อิปสวิชทาวน์พบวัตฟอร์ด ออกซฟอร์ดยูไนเต็ดพบสโต๊กซิตี้ เบอร์มิงแฮมซิตี้พบมิลวอลเอฟซี ตีสาม โคเวนทรีซิตี้พบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คืนวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายนตีสองสี่สิบห้านาที ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สพบเซาแธมป์ตัน เชฟฟิลด์เวนส์เดย์พบนอริชซิตี้ เปรสตันนอร์ทเอนด์พบสวอนซีซิตี้ ตีสาม พอร์ตสมัตพบเร็กซ์แฮม เอ เอฟ ซี ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ